สวัสดีครับ มาพบกับผม The One นะครับ วันนี้เราจะมาแต่งตัวบอทและเล่นบอทนะครับ ในโหมด CVC ลงแรงนะครับ เรามารับชมกันเลยครับ โอ้คนหาห้องนานเกิน มารับได้แล้ว โอ้โห เราจะเดินออกไปเหมือนบอทนะครับ จะทำตัวให้เป็นบอทนะครับ เราลองเดินไปเป็นบอทนะครับดู <laughs> โอ้ท่าเดินอย่างเฟี้ยวเลยครับ โอ้ทีมเราก็ น่าจะแรงแดงหมดนะครับ นะครับ จะฆ่านะครับ เรารอจังหวะนะครับ เพื่อน เราเข้าไป ไม่ได้เป็นการเสียเลือดเนื้อนะครับ เราจะไปดักนะครับ เราหนึ่งครับ เผื่อคิวของเรา โอ้โหแรงแดงหมดนะครับทีมเรา เราไม่ต้องทำอะไรมากครับ ทีมเราโหดอยู่แล้ว นะ เก็บไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับ เราเล่นบอลนะครับ ปืนเราไม่ต้องซื้อครับ เราไปไม่มีปืนนะครับ เพราะเรามี G18 อยู่นะครับ ในมือของเรา ก็เกินพอแล้วครับ โรบอทสยามครับ ลุยครับ รอจังหวะเข้าทีหลังเพื่อนนะครับ รอเพื่อนมาก่อนครับ วงแดงแล้วครับ โดนครับ อย่างโหดนะครับ เราบอทคนเดียว รีเสิร์ชนะครับ ได้รีเสิร์ชมาแล้ว รอครับ รอ ว่าวอยู่ครับ เดี๋ยว หนึ่งตัว ชนะนะครับเกมนี้ ทีมบอทของเรา ตามเดิมครับปืนเราไม่ต้องซื้อครับ เรา อยู่แล้วครับไม่ต้องซื้อครับ ก็หาเอาแถวนี้ครับ เราไม่ลงทุนอะไรนะครับ รอรับอย่างเดียว โอ้ทางนั้นน่าจะบวกกันอย่างหนักเลยครับ เราก็อ้อมครับอ้อมข้างหลัง เป็นการได้เปรียบเลยครับ แต่ถ้าโดนดักนี่ก็คือเสร็จเลยนะครับ เราต้องวิ่งเลยครับ โอ้ข้างหน้าก็มีครับ โอ้เจ็บเลยครับ เราหาที่หลบภัย อย่ามีคนนะครับแถวนี้ห้ามมี ถ้ามีเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาหลบหลังไอวอลนะครับ โอ้มีคนครับ เดอะบอทตายแล้วครับเกมนี้ เจอครับ โอ้โดนลุมครับโอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหวโดนลุม โอ้มีแต่แบบนี้ต้องเจอนะครับแบบนี้ ต้องเอาคืนนะครับต้องซื้อปืนนะครับแบบนี้ เอาเงินเรา 5,000 กว่านะครับ โอ้ซื้อครับ จะเอาคืนครับทีนี้ เราซื้อปืนนะครับ ซื้อ AN นะครับ AN โกงมากเลยครับ เราซุ่มนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาให้เรายิงนะครับนั่นไงครับ เตรียมเอายิงเลยนะครับ ครับ ได้คิว โอ้โหเพื่อนเราดาวนะครับอยู่ข้างล่างเราต้องไปทางนี้ครับ มาสองตัวครับหลบนะครับ เราต้องไปหลบครับหลัง เราต้องไปหลบหลังกล่องนะครับ ทางนี้แน่นอนครับโอ้โหครับ ยืนนิ่ง โอ้ติดหัวไปเม็ดหนึ่งครับ โอ้ตั้งไอวอลครับพอดีเพื่อนเรามาซ้อนพอดีนะครับ เสร็จเพื่อนเราแล้วครับ สำรวจก่อนครับ ถ้าลงไปด้านนี้ กลัวมันดักเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรครับเรามี AN นะครับยิงสวนเลยเอามันดักครับ ตายไปครับโอ้ทั้งวงทั้งปืนนะครับ ไม่ได้แก้แค้นเลยครับตาย ไอ้กางเกงแดง เพื่อนเราครับดีเซิร์ตเรือคนสุดท้าย สู้ๆเพื่อน โอ้โห โอ้เลือดก็ไม่มีครับ โอ้โหให้ดอกไม้ซะด้วย เกมนี้ต้องเอาจริงแล้วครับ สองควงพอนะครับ เจอแน่ครับเจอแน่ โอ้โหอยู่ที่สภานะครับ น่าจะไปยิงลุงนะครับอยู่ที่สภา แบบนี้ผมไม่ถนัดเลยครับ แต่วันไม่ชอบแบบนี้ นะครับ ข้างหน้ามีการยิงกันขึ้นนะครับ เราไปข้างหลังครับ ติดเอาไปเม็ดหนึ่งครับ ตามไหมครับแบบนี้ โอ้ไม่โดนหัวครับ โอ้เพื่อนยิงดาวนะครับ ตัวนี้ ไม่เป็นไรครับซ้ำมา damage ครับ
Triple kill.
ได้สองควงสองกระบอกแล้วนะครับขณะนี้ ไปฆ่ามันก่อนครับ โอ้เพื่อนเราดาวไปหนึ่งคนนะครับ เราจะหาที่หลบภัยกันครับโอ้โดนยิงครับ โอ้เกือบตั้งไอวอลไม่ติดนะครับ โอ้เห็นแล้วครับอยู่นั่นไง โอ้สองฟองยิงไม่โดน damage ก็ขึ้น5เท่านั้นครับ เดี๋ยว เราหาที่หลบกันครับ ปาระเบิดไปดูครับ รอมันออกมานะครับ ไม่ออกมาก็เพื่อนจัดการนะครับ โอ้โหเพื่อนได้คิวไปเลยครับขณะนี้ เรา เก็บแต้มนะครับทางนี้ โอ้โหด่านนี้ เราต้องใช้บาเล็กแล้วครับแบบนี้ น่าจะใช้นะครับ หรือไม่ใช้ดีว่า ไม่ใช้ดีกว่าครับ สองควงไปเลย ถ้าเกมหน้าได้จะใช้บาเล็กนะครับ เดอะวันมาพร้อมซองควงคู่กับจูบิ๊กใหญ่ โอ้โหเพื่อนยิงดาวไปหนึ่งตัวครับ โอ้ดาวไปสองครับ
First blood.
ดาวหมดแล้วครับโอ้เหลือเดอะวันคนเดียวไม่ไหวครับแบบนี้
Double kill.
โอ้โดนเปิดแล้วครับ โอ้โหน่าจะ 4-1 นะครับ โอ้ถ้าได้นี่เก่งเลยนะครับคงไม่ไหวครับตานี้ เดี๋ยวจะลากไปสักตัวนะครับ เราจะฆ่าก่อนสักตัวหนึ่งนะครับค่อยตาย ดีกว่าไม่ได้อะไรครับ เดี๋ยวครับรอโอกาสวงบีบเข้ามาก่อนนะครับโอ้ มีเยอะซะด้วยนั่นนะครับมีหนึ่งตัวอยู่ทางขวามือ มาครับโอ้ ข้างบนก็ยิง ข้างบน สองควงเลยโอ้ ขึ้นไปไอ้บอลก่อนโอ้ โอ้ยสายยิงดาวหนึ่งแล้วครับ มันก็เยอะเกิน ไม่ไหวครับไม่ไหว ต้องหาเครื่องทุ่นแรงครับแบบนี้ ด่านนี้นะครับด่านนี้ นะครับเอาซองควงดีกว่า บาเล็กไม่น่าจะไม่ถนัดครับด่านนี้ เล่นยากครับ เราจะไปดักนะครับ ดักมุมขวา น่าจะมีคนมานะครับ มีคนมาครับ โอ้โหเจ็บเลย ดอกนี้ โอ้ดาวครับโอ้โห บอทยิง ดอกนี้ น่าจะแพ้ครับเกม
First blood.
น่าจะสู้ไม่ได้ครับ โอ้ความหวังทีมครับ